โยชิรินรดาชีวิตต้องเป๊ะ สวยแต่อาภัพรักจีบผู้ชายเขาก็ไม่ชอบ บอกเลยว่าเธอคนนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากสำหรับโยชิรินรดาธุระพันธ์ซึ่งมาเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม ถึงการใช้ชีวิตที่ต้องสวยเป๊ะอยู่ ตลอดเวลาจนทำให้รู้สึกเครียดด้านความรักโสดมาหลายปีหาแฟนยากจีบผู้ชายเขาก็ไม่ชอบจนตอนนี้รู้สึกว่าห่วงเวลาของตัวเองไม่อยากแบ่งให้ใคร คุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ในบางมุมโยชิรินรดา ตอนเด็กๆเป็นคนที่มั่นใจมากๆ ฉันสวยที่สุดในกลุ่ม ฉันสวยที่สุดในโรงเรียน แต่พอโตขึ้นมาก็จะมีช่วงที่โดนเบรก เหมือนกันค่ะ ในช่วงที่ประกวดมิสทิฟฟานี่คิดว่ายังไงไปต้องได้มงแน่นอน ซึ่งวันที่ไปเราไม่ใช่ part นางงาม เราเป็น part เน็ตไอดอลพอไปแล้วก็เกิดดราม่าว่าไม่เหมาะกับการเป็นนางงาม หลังจากนั้นคนก็เริ่มมาวิจารณ์เราจากคนที่มั่นใจมากๆว่าฉันมีความสามารถฉันมีความสวยพอโดนคอมเมนต์ในเชิงลบเราก็ไขว้เขวเหมือนกัน หลังจากนั้นมาเราก็เป็นคนที่ขาดความมั่นใจพอสมควรค่ะ ก็ลดความมั่นหน้าของเรานิดหนึ่ง การโดนเบรกมันดีกับเรายังไง โยชิรินรดา มันจะมีเบรกที่ให้เราพัฒนาตัวเองกับเบรกหัวทิ่มเลยแบบไม่ฟังอะไรเราเลยไม่ชอบก็คือเกลียดใช้คน รุนแรงซึ่งแต่ก่อนเราจะไม่ได้มีคนสนใจมากขนาดนั้น แรกๆเราก็เครียดนะ แต่พอเราโดนคำแบบนี้บ่อยๆ เราก็รู้สึกชินๆกับ คำด่าหลังๆจะไม่ค่อยแคร์กับคำด่าแล้วมาแคร์กับคนที่เขาให้คำแนะนำมาเบรกเราว่าต้องปรับตรงไหนบ้าง เรายังอยากทำอะไรบ้างในตอนนี้ โยชิรินรดา ตอนนี้มีความสุขกับการทำงานมากๆ ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะทำอะไรต่อหลังจากนี้แค่รู้สึกว่าเหมือน มันเป็น step ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้หนูทำคอนเทนต์ชอบมาก ก็อยากจะทำอะไรที่มันเวอร์ขึ้น อยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆชอบ ทำคอนเทนต์แปลงร่าง transition ชอบเต้นชอบ lip sync เป็นความสามารถหนึ่งที่เราทำได้คิดว่าเราทำออกมาดีก็เลยชื่นชอบที่จะทำ เรื่องความสัมพันธ์โยชิรินรดา คือความรักจากคนรอบข้างก็มีแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องแฟนไปหลายรายการทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมไม่มีแฟนไม่มีคนมาจีบเลยจริงๆแล้วถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงมันก็มีคนเข้ามาแต่พอเราโสดไปนานๆแล้วเราอายุเพิ่มมากยิ่งขึ้นจะมีอะไรที่มันสกัดออกได้แบบไม่เอาคนนี้ไม่ใช่เลยทำให้เราเลยไม่มีแฟนมาถึงทุกคนนี้โสดมา สามถึงสี่ ปีแล้วพอเริ่มอยากจะหาแฟนทำไมหายากจังเลยไม่มีคนมา จีบโหยหาความรักมากอยากจะมีไปไล่ดู ดี เอ็ม ว่ามีผู้ชายพิมพ์มาหาหรือเปล่าหรือว่าไปไล่ดูแชทเก่าๆที่เราไม่เคยเปิดดูเลยว่ามีคนมาจีบไหมก็ไม่มีเลยทำยังไงดีปรึกษาเพื่อนอยากมีแฟนมากเธอก็ลองไปจีบเขาสิโอเคเราก็เริ่มเปิดใจจีบผู้ชายซึ่งแต่ก่อนเชิดมากฉันสวยคนต้อง เข้ามาจีบสิพอถ้าเล่าก็สงสารตัวเองนะแต่ก็เข้าใจในมุมผู้ชายก็คนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่พอไปจีบผู้ชายดันไม่ชอบเราพยายามตื้อหนักมากแชทหนัก หาจนเราจนหงุดหงิดตัวเองว่าโอเคถ้าไม่มีก็ช่างมันหาข้อดีจากการไม่มีแฟนดีกว่าแต่ก็เหงาไม่อยากโฟกัสตรงนั้นแล้วแต่ถ้ามันมีเข้ามาเราก็ไม่ได้ปิดเป็นคนหวงเวลาโยชิรินรดาเราเคยใช้เวลามาคนเดียว สามถึงสี่ ปีแล้วพอเราต้องไปคุยกับคนคนหนึ่งต้องแบ่งเวลาให้รู้สึกหวงเวลาตัวเองจะคิดหนักว่าเราจะแชร์เวลากับคนคนนี้จริงๆเหรอหลังๆก็คือเปิดใจมากยิ่งขึ้นคุยแต่ถ้ามีนิสัยหนึ่ง สอง สามแบบคนเก่าเราก็จะไม่โอเคเลยมันตัดไปได้เลยตัดคนได้ง่ายกลัวเสียเวลาจากตรงนั้นแต่ถ้าเป็นตอนเด็กต่อให้เขาไม่ดียังไงแต่ถ้าเขาตรงสเปคเราก็พร้อมที่จะปรับตัวแลกเวลาเพื่อที่จะให้เขากลับกันพอโตมารู้สึกหวงเวลาของเราชีวิตต้องเป๊ะโยชิรินรดาช่วงแรกๆค่ะไปงานวันเกิดรุ่นพี่แล้วเขาจะถ่ายรูปหลุดของแต่ละคนมาโพสต์ช่วงนั้นหนูยังมีบุญอยู่ที่รูปหลุดแต่ติดโดสวย อยู่คนก็จะบอกว่าโยชิไม่ตายกล้องเลยคนอื่นหลุดหมดแต่โยชิรอดพอคนเริ่มชมเราเราก็รู้สึกว่าห้ามหลุดไปเรื่อยๆไหมทำว่าฉันไม่ตายกล้องนะแรกๆก็ทำได้แต่งตัวสวยออกจากบ้านทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่สวยเลยสักพักหนึ่งเริ่มเหนื่อยเก็บมาคิดเก็บมาเครียดว่าถ้าวันหนึ่งเราออกไปเจอแฟนคลับแล้วเขาเห็นเราไม่สวยเขาจะผิดหวังจากเราไหมทุกวันนี้ เจ็ดถึงสิบเอ็ด หน้าสดต้องใส่แว่นต้องปิดแมสกลัวเขาเห็นหน้าสดแล้วบอกว่าตัวจริงไม่สวย เหมือนในรูปเลยก็เลยทำให้เราเครียดหนักรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองวันไหนที่ไม่แต่งหน้าจะไม่ออกจากบ้านเด็ดขาดพอเราเหนื่อยมากๆก็รู้สึกว่าไม่อยากเป็นแล้วคนสวยเวลาเพื่อนมาถ่ายก็เริ่มทำหน้าไม่สวยบ้างให้คนเห็นว่าโยชิเริ่มหลุดก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองต่างๆบ้างก็มีวันที่ยมมีวันที่ผมฟูสามารถติดตาม Woody เอฟ เอ็ม ได้ที่ช่องทางพอดแคสต์ Woody เอฟ เอ็ม Facebook Woody YouTube Woody ทุกวันพุธเวลา สิบเก้านาฬิกา เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Wood เอฟ เอ็ม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Woody เอฟ เอ็ม สามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารรายการ Woody เอฟ เอ็ม Facebook Woody Instagram Woody Talk YouTube Woody Twitter แอท Woody Talk TikTok Woody Woody Line แอท Woody